หนึ่งห้าสามเจ็ด นะครับ คือการเปลี่ยนแนวโน้มจากแนวโน้มลงเป็นแนวโน้มขึ้น ถ้าใครไม่รู้ตรงนี้ นะครับ ก็จะ short ไง กฎของการเล่น future ของการเล่นหุ้นก็คือ ถ้าตลาดเป็นแนวโน้มขึ้น ให้ซื้อหุ้น ให้ long future นะครับ ขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ห้าม short ตอนนี้ห้าม short นะครับ เพราะตลาดเป็นแนวโน้มขึ้นแล้ว แนวโน้มขึ้นนะ เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ ยังละเอียดกว่านั้นอีก ขึ้นจริง ขึ้นไม่จริง เรียนหมด เรียนรู้หมดนะครับ พอเขาบอกว่าเป็นแนวโน้มขึ้น มีทั้งหมด ห้าคลื่น หนึ่ง สาม ห้า บี เอ็กซ์ เห็นไหมครับ มีทั้งหมด ห้าคลื่น พูดภาษานะครับ ภาษา Elliott Wave Theory นะครับ มีทั้งหมด ห้าคลื่น แต่ปกติจะเจอ สี่คลื่นนะครับ หนึ่ง สาม ห้า และ B นะครับ มีบุคลิกที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตอนนี้เป็น สาม คลื่น สาม ของคลื่น ห้า จะเป็นคลื่นใหญ่มหึมามากกว่าคลื่นหนึ่ง คลื่นหนึ่งขึ้นจาก หนึ่งพันสองร้อย มา หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหมครับ สี่ร้อย จุด เพราะฉะนั้นคลื่น สาม ขึ้นไม่น้อยกว่า สี่ร้อย จุดจาก หนึ่งสามเจ็ดห้า เพราะนั้นคุณคำนวณภาษา Elliott Wave Theory ได้เลย นะครับ ว่ามันจะขึ้นไปประมาณ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า แล้วไปนั่งคิดเอาเอง ตอนนี้เท่าไหร่นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุด ทีเฟก ขึ้นประมาณอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ จุด ใคร short ไว้เป็นไงครับ เจ๊งไหมครับ ไอ้ที่ผมพูดนี่ใช้เวลาอีกหลายเดือนนะ นะครับ แล้ว short ไว้ในเวลาขาขึ้นมันกินมันค่อยๆกินนะ มันค่อยๆขึ้น ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน แล้วก็เอาขาลงมา short เถอะ ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน ไม่เหมือนขา long กินวันเดียว นะครับ หนึ่งศูนย์เก้าสี่ กินวันเดียว แปด แปดเจ็ดศูนย์ จบ วันเดียวกินจบเลย แต่ขาขึ้นนะครับ ใช้เวลา สามสี่ เดือนกว่าจะทำได้แบบนั้นนะครับ หลักการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ ต้องคาดการณ์แนวโน้มให้ได้ก่อนว่าอยู่ในแนวโน้มอะไร นะครับ โดยสรุปนะครับ แนวโน้มมีแนวโน้มขึ้นที่เรียกว่า up trend เริ่มนับจาก หนึ่งห้าสามเจ็ด นะครับ แล้วก็บอกว่ามันเป็นโน้มขึ้นคลื่นอะไร นะครับ ตำแหน่งแนวโน้มอยู่ที่ตำแหน่งไหน นะครับ Elliott Wave Theory คาดการณ์ว่าเป็นคลื่นอะไร เรื่องแนวโน้มนะครับ เพราะนั้นคุณต้องรู้ให้ได้ว่ามันเป็นอะไร ถ้าไม่รู้เป็นไงครับ ตามดูไปเรื่อยๆ อย่าไปบอกว่ามันเป็นแบบนี้กูมั่นใจมากกูใช่ ไม่มีทางนะครับ จนมันจบแล้วมันถึงบอก แต่มันขึ้นไง แต่ไม่รู้ขึ้นขึ้นอะไรแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าถามผมก็คือ เป็นคลื่นหนึ่ง ของคลื่นสามของคลื่นห้า นะครับ ซึ่งตลาดจะเฉลยทีหลังว่าผมบอกชื่อคลื่นผิดหรือเปล่า นะครับ แต่ที่ผมบอกไม่ผิดก็คือมัน ขึ้น พอแล้ว คนส่วนใหญ่พอเรียน Elliott Wave Theory แล้วเป็นไงครับ พยายามจะหาได้ว่ามันเป็นคลื่นอะไร เพื่อจะได้บอกว่ากูเนี่ยเก่ง นะครับ ไม่ใช่ Elliott Wave Theory ละเอียดมากนะฮะ ใครไปติดในความละเอียดของ Elliott Wave Theory นะครับ แล้วเอามาเทรดฟิวเจอร์นะ เจ๊งหมดทุกคน สองแนวโน้มลง downtrend นะครับ เมื่อเป็นแนวโน้มลงนะครับ ก็คือลงอะ ลงมาตั้งแต่ พันหกร้อย ก็ลงลงไปเรื่อยๆเนี่ยจน หนึ่งสามเจ็ดห้า เนี่ยลงจบแล้ว นะครับ ก็คือจบขาลงแล้วนะครับ ต่อไปแนวโน้มออกข้าง ขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขึ้นมาเนี่ย พันหกร้อยยี่สิบ แล้วก็ลงมา พันห้าร้อยแปดสิบ พันห้าร้อยยี่สิบ ไม่รู้จะไปไหน แบบนี้เขาเรียกแนวโน้มออกข้าง ออกข้างมาเพื่อที่จะขึ้นหรือจะลงอ่ะ ก็คือปัญหาแสดงว่าออกข้างมีสองอย่าง คือออกข้างเพื่อขึ้นต่อกับออกข้างเพื่อลง นะครับ แสดงว่ามีสี่แนวโน้มใช่ไหม ใช่ไหมครับ คิดดีๆนะครับ ถ้าคุณรู้ว่าเป็นขึ้น คุณลองไว้ เรื่องจบไหมครับ จบ เวลามันขึ้น ขึ้นถึงเท่าไหร่ เอาใหญ่ๆเลยก็ขึ้นปีหนึ่งครั้งหนึ่งประมาณปีหนึ่ง เพิ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่เจ็ดมกรามา ก็ขึ้นอีกสิบเอ็ดเดือน แล้วคุณจะไปกังวลทำไมว่ามันจะขึ้นไปถึงไหน อีกสิบเอ็ดเดือนมีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับ แต่คนเมื่อกี้ที่ลองไว้นะครับ มันถือไปจนอีกสิบเอ็ดเดือนก็ได้ นะครับ ถึงเดือนมีนาโลต่อโลไปเรื่อยๆนะครับ และจะประสบความสำเร็จในการเล่น ทีเทรด หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ลงมาถึงไหม ไม่ถึง ลงมาจะมาก หนึ่งศูนย์สองสอง นะครับ ก็ไม่ถึงอ่ะ เอาหูหายไปตั้งเยอะนะครับ หนึ่งศูนย์หกเก้า แม่งไม่ยอม short close ไว้ลงมา หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ไว้นะครับ ห้าสิบ จุดไว้ สองร้อย สัญญา กูหายไปล้านหนึ่ง คิดแบบนี้ไม่มีทาง ไม่มีทางชนะ นะครับ แต่ระบบบอกเราบอกคุณไม่ต้องไปถือยาวขนาดนั้นหรอกนะครับ เดี๋ยวระบบจะบอกว่าเนี่ยอีก สองสาม วันเนี่ยคุณได้ short close แน่ๆนะครับ อาจจะเกิดการ short close อาจจะเกิดวันจันทร์หรือวันอังคารนะครับ อาจจะหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่นะครับ มันแค่สองชั่วโมงเอง ทำให้เสร็จ นะครับ เพราะฉะนั้นใครลองมาตอนเย็นนะครับ สามโมงแล้วอย่าไปไหน คุณอาจจะต้อง short close TFEX นะครับ จากนี้ไปเลยรอเลยอีกไม่กี่วันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือเป็นไงครับ รอลองใหม่ สองร้อย สัญญาเหมือนเดิม นะครับ เปิดม่อนฟังไปด้วย ใช่ละแบบเนี้ยต้องรอกลับแล้ว คุณคิดดูนะครับ คนที่ไม่ได้รอมาจาก หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ไม่ได้ปิดไปที่ หนึ่งพันแปดสิบ ผมยกตัวอย่าง หนึ่งพันเก้าสิบ แล้วกันนะฮะ ได้ไป แปดสิบ จุดนะครับ ย่อลงมา หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ย คนที่เขา take profit ไปแล้ว แปดสิบ จุด แล้วเขา long หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ย เขากล้า long ไหมครับ เขากล้า long ใน ในอะไรครับ เขาได้แล้วไง เขาก็คงได้ไปสักสามล้านแล้วคนเมื่อกี้ เขากล้า long ไหมครับ เขากล้า long แต่ถ้าคุณยังไม่ได้ทำ position เลย หรือคุณ short มาเนี่ยนะ ความกล้าคุณจะหายไปเยอะ เพราะคุณจะขยง คุณจะกลัว ใช่ไหม ในวันนั้นคุณจะกลัว แล้วคุณก็จะรอไปอีก จนมันขึ้นไป พันหนึ่งร้อย พันหนึ่งร้อยยี่สิบ คุณก็จะรออีก แล้วมันก็ย่อลงมาอีกนะครับ พอคุณจะเข้าไป long อีก คุณก็จะไม่กล้าอีกนะครับ พอคุณกล้าเมื่อไหร่ฮะ มันเป็น short ใครเทรด TFEX มายกมือฮะ จิตวิทยาการลงทุนมันเป็นแบบนี้จริงไหม จริงไหมครับ ตอนนี้คุณก็ยังคลางแคลงใจอยู่ว่ามันยัง short เพราะมันปรากฏในหลักฐานว่ารายย่อย บ้านเรา short อยู่ นะครับคุณ short ไปให้ตายกันไปข้าง นะครับ ใครอยาก short short ไปผมไม่รับผิดชอบนะครับ มันเป็น long อย่างน้อยจาก bottom อ่ะสามร้อยจุดนะครับ เมื่อคุณรู้แล้วนะครับว่าเป็นแนวโน้มอะไรจึงกำหนดกลยุทธ์ แสดงว่าเทคนิคไม่ได้เอาไปบอกราคาเลย มันไว้กำหนดกลยุทธ์ ว่าตอนนี้มันขึ้นแล้วอะซื้อหุ้นหรือยัง ยังก็ซื้อให้เสร็จๆไป มันขึ้นอีก สิบเอ็ด เดือน สองก็คือซื้อหุ้นอะไร ใช่ไหมครับ ซื้อทำอะไร ซื้อลงทุน ซื้อถือหุ้นตัวนี้อยู่ในแนวโน้มอะไร นะครับ หุ้นตัวนี้เป็น uptrend อยู่ ตอนนี้อยู่ uptrend อยู่ หุ้นอีกตัวหนึ่งกำลังจะเปลี่ยนเทรนด์บางกอกแลนด์เพิ่งเปลี่ยนเทรนด์มาเมื่อวัน เมื่อวาน ใช่ไหมครับ ไอ้ที่ไอ้ไอเฟก breakout ขึ้นไปจะทำขึ้นห้าขึ้นจบขึ้นสุดท้ายนะคือต้องรู้หมดเลย เห็นไหมครับ Big Cap มายังมาหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ทำ new high แล้ว วิ่งแบบกระเจิดกระเจิงไป น้ำมันอยู่ข้างล่างรอราคาน้ำมัน reversal น้ำมันวิ่งอีก ตาย อย่า short short ไป นะครับใครรู้ว่า short มาผมว่าวันจันทร์นะรู้ตัวนะขาดทุน สี่สิบห้าสิบ จุดปิดไปเถอะแล้วรอย่อรอ นะครับกลยุทธ์ที่ถูกต้องนะครับ แนวโน้มและตำแหน่งของแนวโน้มเป็นสาระสำคัญของการกำหนดยุทธเอาอีกแล้ว มีแนวโน้มอีกก็มีตำแหน่งแนวโน้มอีกแล้ว นะครับ ตำแหน่งแนวโน้มสำคัญยังไงครับ เอาไว้กำหนดกลยุทธ์แล้วตำแหน่งแนวโน้มจะบอกว่ามันจบหรือยังมันใกล้จบหรือยัง นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้นะครับ เสร็จแล้วกำหนดกลยุทธ์ก็คือซื้อหรือถือขายอ่ะซื้อมากหรือซื้อน้อยอ่ะขายมากหรือขายน้อยถือเต็มพอร์ตหรือถือบางส่วนนะหรือถือเงินสดนะ เทคนิคเนี่ยบรรทัดแรกเนี่ยมันบอกคุณแค่นี้ว่าเทคนิคมันมีประโยชน์แค่นี้ มันไม่ได้บอกเลยว่าเอาไว้หาราคา ใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่คุณเรียนเทคนิคมาแล้วสิ่งที่คุณมุ่งหวังไป ก็คือคุณกำลังมุ่งหวังไปหาความพอดีของราคาแล้วคิดว่าตัวเองเก่ง ใช่ไหมเนี่ยกูพอดีฟีโบวัดพอดีเป๊ะเลยเป๊ะทุกทีไหม ห้าสิบ นะครับ หกสิบเอ็ดจุดห้า เจ็ดสิบแปด แปดสิบมันพอดีทุกครั้งไหมฮะ ผมถามว่ามันพอดีทุกครั้งไหมครับ ไม่ทุกครั้ง คุณเอาฟีโบวัดมาตรงนี้นะครับ ผมไม่ทราบว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะแล้วคุณลองเช็คดูว่ามันตรงไหมโอเคมันอาจจะตรงแต่มันตรงทุกครั้งไหม ถ้ามันไม่ตรงทุกครั้งแสดงว่า คุณเรียนเทคนิคมาผิดคุณถูกฝรั่งหลอก นะครับเพราะมันผิดครั้งหนึ่งมันเจ๊งเลย ใช่ไหม บางครั้งนั้นที่ผิดเป็น short เป็นเป็นครั้งที่คุณทำเยอะไง คุณเจ๊งเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้น คุณล้างสมองก่อนนะครับว่าวิธีหาราคาคร่าวๆโดยเทคนิคมี นะครับ แต่เป๊ะทุกครั้งไม่มี คุณอาจจะ short TFEX นะครับไม่ได้ที่ high เหมือนคนที่เขาปิดไปแล้ว ที่ผมเปิด Facebook ให้ดูเพราะเขาคิดว่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์คือจุดสูงสุดแล้วใช่ไหมเขาถึง short close ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ มีสองอย่างคือถูกกับผิด ถ้ามันขึ้นไปพันหนึ่งหายไปยี่สิบจุด ถูกไหมครับคนที่ใช้ระบบก็คือยังไม่รู้เท่าไหร่ แต่อย่าให้เห็นนะ อาจจะ short close ช้ากว่า นะครับ จุดสูงสุดสักหกจุด อาจจะเป็น short close ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ มากกว่าคนที่ short close เมื่อวานไหมครับ มากกว่าเพราะเขาใช้ระบบในการ short close ใช้ property จากระบบว่าถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าจะเล่นสั้นนะ short close ไปก่อนนะครับโดยดูอะไรครับ ดูหลายๆอย่างประกอบนะครับซึ่งจะมีสอนนะฮะ คุณดูเลยแบบนี้มันใกล้แล้วแต่ผมคิดว่าตรงนี้ก็ใกล้แล้ว ใกล้ที่จะ short close แล้วนะครับสัญญาณมันเริ่มบอกแล้วมันใกล้ที่จะ short close นะครับแล้วหลอกให้คน open short อีกเยอะๆนะครับฝรั่งยัง hold short hold long ไม่พอ ฝรั่ง long อยู่ สามหมื่น สัญญาไม่พอฝรั่งต้อง long เป็นแสนสัญญาเพราะฉะนั้นจะมีการตบลงมาเพื่อที่หลอกให้คนไทย short อีกหนึ่งระลอก นะครับ มันหลอกเราครั้งแรกมันขายหุ้น มัน long TFEX ตลอด ตอนที่ TFEX อยู่แถวแถว เท่าไหร่นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพัน มันตบตบตบมันขายหุ้นตลอดแต่มัน long future ทุกวันทุกวันทุกวันคุณเห็นไหมครับ มันหลอกไปหนึ่งรอบ ปึ้งขึ้นมาตบลงสามสิบเด้งกลับตบลงสามสิบเห็นไหมครับ แล้วมัน long ตอนเย็นมามันขายหุ้นสี่โมงเย็น ตอนเย็นมาคนก็นึกว่า prop trade ทุบไม่ใช่ฝรั่ง คุณกลับไปย้อนดูตัวเลขนะครับแสดงว่างานใหญ่ ทำไมฝรั่งถึงเอาหุ้นขึ้นได้ครับเพราะฝรั่งไม่ได้ขายข้าวมาซื้อหุ้นฝรั่งพิมพ์เงินมาซื้อหุ้น แม่งพิมพ์เลยพรุ่งนี้แม่งก็พิมพ์เลยนะครับตังหมดใช่ไหมกูพิมพ์ มึงทำไมกูกูจะพิมพ์มึงจะทำไมนะฮะยุโรปจะพิมพ์อเมริกาบอกเออพิมพ์ไปเลยเพราะกูก็พิมพ์อยู่นะเป็นพวกเดียวกัน นะครับ มันพิมพ์ไม่ได้ด้วยนะมันก็บอกว่าไม่เป็นไรรัฐบาลพิมพ์ไม่ได้ใช่ไหมก็ไม่เป็นไรให้ธนาคารกลางพิมพ์เลยไม่นับเป็นเป็นเป็นอะไรนะเป็นหนี้สาธารณะนะอเมริกา debt ceiling เคยได้ยินไหมครับหายไปเลยไงออก คิว อี ไงกูพิมพ์ตังไง นะแล้วบอกธนาคารกลางเนี่ยเป็นหนี้ รัฐบาลไม่ได้เป็นนะครับเห็นไหมครับ ตัวร้ายเลยตลาดเรานี้อยู่ในเขาเรียก casino economy นะครับ เรากำลังถูกจูงเข้าไปอยู่ในคาสิโนนะครับ ต่อไปนะครับ แถวแรกจบแล้วนะครับเคลียร์ว่าเรื่องราคาหาได้แต่ คร่าวๆต้องมีอะไรประกอบให้คุณเห็นคือแท่งเทียน หนึ่งแท่ง นะครับของ time frame นะครับ หรือกลุ่มของ กลุ่มของอะไรนะครับกลุ่มของแท่งเทียนหนึ่งกลุ่ม ในแต่ละโอกาสจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ หุ้นขึ้นแรกๆคนไม่เชื่อว่าขึ้น อ่ะไม่เชื่อใช่ไหมกูก็ตบลงมาเพื่อซื้อหุ้นใช่ไหมครับ ขึ้นมานานๆคนเริ่มเชื่อว่าขึ้นใช่ไหมครับ ก็เป็นไงครับก็ประคองแล้วก็ขายขายไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ หลักสำคัญอีกอันหนึ่งของการวิเคราะห์ทางเทคนิคก็คือที่คนลืมก็คือดูแต่ price อย่างเดียวนะครับ ทุกหลายๆคนเข้าใจว่าเทคนิคคือสถิติไม่ใช่เทคนิคมีความมีสาระสำคัญอยู่แค่สองเรื่องคือ price กับ volume แค่สองเรื่อง ยกเว้นหุ้นตัวเล็กๆนะ ไม่เกี่ยว ถ้าเป็น Public เซ็ตห้าสิบเป็น Public ไหมครับ เซ็ตเป็น Public ไหมครับ เป็นนะครับ หุ้น เค ซี เป็น Public ไหมฮะ เค ซี ที่มันลากกันเจ็ดสิบเล็กไม่เป็นเพราะไม่เป็นเทคนิควิเคราะห์ไม่ได้ เพราะอะไรครับ ปริมาณราคาไม่สัมพันธ์กับปริมาณครับหุ้นอยู่ที่เจ้าของหมดคุณจะลากกี่ลิ่งก็ได้แล้วตอนนี้มันขายลงใช่ไหมครับขายลงไปเท่าไหร่ก็ได้เพราะต้นทุนมันบาทเดียวไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเทคนิคเนี่ยถ้าคุณใช้วิเคราะห์ ที เอฟ อี เอ็กซ์ เนี่ยได้แต่บ้านเราก็ยังทำได้เห็นไหมครับแน่จริงไปทำที่เยอรมันเนี่ยแน่จริงไอ้ไอ้ไอ้คนที่ชอบทุบ ที เอฟ อี เอ็กซ์ บ้านเราอะไปทำที่เยอรมันไปทำที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำยากมากนะนะครับ Public จะทำยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคจะใช้ได้ดีนะครับที่ที่เป็น Public นะครับตัวที่เป็นดัชนีนะครับจะมันจะจะวิเคราะห์ได้แน่นอนกว่านะครับหุ้นหลายตัวนะครับในแนวโน้มขึ้นราคาขึ้นมูลค่าซื้อขายขึ้นตามผมถึงบอกว่าทำไมถึงต้องสอนเรื่องหุ้นที่วิเคราะห์ ที เอฟ อี เอ็กซ์ เพราะเวลามันขึ้นแล้วหุ้นมันไม่ได้ขึ้นตามมันเป็นคลื่น B ไงใช่ไหมครับคุณโฮ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ไม่ได้คุณต้องรอ short เข้าใจไหมครับพอ B แล้วลงมาเป็น C ใครยังไม่รู้ที่ผมพูดเลย A B C คืออะไรยกมืออ๋อมีด้วยนะครับรู้ซะนะครับภาษาอังกฤษ A B C นะครับ D E F ไม่มีนะครับมีแค่ A B C นะครับแล้วก็ X A B C นะครับมีตัว X X แปลว่าสมมุตินะครับในแนวโน้มลงมูลค่าซื้อขายลดลงนะครับเวลามันลงมันจะลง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 ไม่ถึงว่าขึ้น C นะฮะนะครับ bottom ขึ้น A จะมี volume เยอะขึ้น C เวลาลงลงลง volume จะไม่มีนะครับแต่บางครั้งก็มียกเว้นเหมือนกันคราวที่แล้วนี่ยกเว้นเลยนะครับเนื่องจากว่า SET Index บ้านเรานะครับเกิดการ crash ของกลุ่มน้ำมันทำให้ volume ที่ลงไปที่หนึ่งสามเจ็ดห้ามัน volume เยอะมากนะครับซึ่งควรจะเป็นคลื่น A นะครับแต่น่าจะเป็นคลื่น A ของน้ำมันนะครับแต่เป็นคลื่น C ของธนาคารพาณิชย์เนื่องจากฝรั่งไม่ได้มีอิทธิพลในตลาดหุ้นบ้านเรามากเพราะฉะนั้นขณะนี้หุ้นที่ขึ้นนะครับจะขึ้นตามอิทธิพลของสถาบันในประเทศใช่ไหมครับฝรั่งไม่ได้มีหุ้นมากมายมาซื้อมาสองวันนี้มันก็ขำๆไม่กี่พันล้านเองนะครับมันยังทำอะไรไม่ได้นะครับเว้นแต่ว่ามันเข้ามาอีกเยอะๆนะครับ ในแนวโน้ม sideway มูลค่าซื้อขายมากแล้วก็ค่อยลดลงแนวโน้ม sideway ลงมาป้าบมี volume แล้วก็ volume ไม่มี volume ไม่มี volume ไม่มีทั้ง sideway เพื่อขึ้นและ sideway เพื่อลงเหมือนกันหมดนะครับเราเริ่มรู้แล้วเราเริ่มจับแนวโน้มได้แล้วว่าถ้าเป็นแนวโน้มขึ้นนะครับวันที่ breakout หนึ่งห้าสามเจ็ดขึ้นมา volume เยอะไหมครับเยอะเมื่อวานเบรกอีกทีหนึ่ง volume เยอะไหมเยอะแสดงว่าหลังจากนี้ไป volume ก็จะต้องอยู่ในปริมาณพอสมควรไม่ได้เทรดน้อยๆระดับ สามหมื่น ล้าน สองหมื่นเจ็ดพัน ล้าน สามหมื่นห้าพัน ล้านเหมือนตอนที่ sideway อยู่ก่อนที่จะขึ้นเข้าใจไหมครับเพราะ volume ตลาดต้องเยอะถ้า volume ตลาดน้อยวันนี้คุณเริ่มแปลกๆแล้วเฮ้ยหุ้นขึ้นมาวันนี้เฮ้ย volume ตลาดเหลือแค่ สี่หมื่น คุณ long future อยู่คุณทำไงครับ short แม่งเลย short close เลยอีกไม่นานนะครับแท่งเทียนจะเป็นแท่งเล็กๆนะฮะหนึ่งแท่งสองแท่งนะครับสามแท่งสี่แท่งเดี๋ยวโดนแท่งแดงหนึ่งแท่งนะครับกลับลงมา long ใหม่ได้เลยเห็นไหมครับการเล่น ที เอฟ อี เอ็กซ์ ไม่ได้ดูปริมาณซื้อขายของสัญญาซื้อขายใน ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะครับการเล่น ที เอฟ อี เอ็กซ์ ต้องดู volume ของตลาดหุ้นโดยเฉพาะ volume ของ เซ็ต ห้าสิบ เป็นหลักเห็นไหมครับมันมีความสัมพันธ์กันทั้งหมดถึงจะวิเคราะห์ได้แม่นยำถ้าคุณนะครับไม่สามารถวิเคราะห์ Set Index เซ็ต ห้าสิบ ได้นะครับ เซ็ต ห้าสิบ ก็วิเคราะห์ปริมาณกับราคาสองอย่างแค่นั้นแหละถ้าคุณวิเคราะห์ไม่ได้นะ ที เอฟ อี เอ็กซ์ คุณก็คุณก็ทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับหลักสูตรนี้จึงจัดมาเพื่ออะไรครับเพื่อให้เข้าใจทั้งหมดทั้งระบบนะครับว่าการที่จะวิเคราะห์ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ได้แม่นยำนะครับเออคือไม่ต้องเรียนวิเคราะห์หุ้นวิเคราะห์เซ็ตก็ได้นะแต่มันไม่แม่นยำไอ้ที่ไม่แม่นยำเพราะมันผิดไปครั้งเป็นยังไงครับมันหมดไงนะครับมีข้อจำกัดในการใช้หุ้นบางประเภทหุ้นปั่นที่หุ้นยังอยู่ที่เจ้าของใช้เทคนิคไม่ได้นะครับใช้เทคนิคหมายถึงว่าใช้เทคนิคในระบบไม่ได้แต่ใช้แท่งเทียนแท่งเดียวเล่นกับมันได้แล้วจบเลยนะครับคนเล่น ที เอฟ อี เอ็กซ์ กับเล่นหุ้นปั่นอารมณ์เดียวกันไหมฮะอยากได้เยอะใช่ไหมอารมณ์เดียวกันเพราะท่านแถมหุ้นปั่นไปด้วยโอเคไหมตอนนี้ผมสรุปเลยหุ้นปั่นขึ้นไม่จริงขึ้นแล้วแปะขึ้นแล้วแปะนะครับยังไม่ใช่ฤดูของมันฤดูของมันหมดแล้วนะครับเจ้าตอนนี้ที่มันติดหุ้นปั่นอยู่รอบก่อนมันกำลังลากขึ้นมาเพื่อที่จะขายแล้วเอาเงินไปเล่นหุ้นกับฝรั่งเพราะมันรู้แล้วมันไม่ต้องทำเองให้ฝรั่งพาไปดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นหุ้นปั่นเนี่ยมันจะมีขึ้นนะแต่ขึ้นเพื่อที่เจ้ามันจะขายเพื่อเงินไปเล่นกับฝรั่งนะเพราะรู้ว่าฝรั่งมาแล้วนะครับมันก็จะไปเล่นหุ้น Big Cap มันก็ไม่เคยเล่นนะมันจะเล่น ไอ ที ดี ชอบนะฮะ สเต็กไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับเพราะสเต็กเนี่ยเขา present ว่าเขาเป็นเขาเป็นอะไรนะฮะพรรคการเมืองไง ใช่ไหมเพราะนั้นเขาเขาจะแบบ ไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับ ราคาทางเทคนิคได้รวมผลกระทบทางพื้นฐานและทางจิตวิทยาไว้หมดแล้วเพราะฉะนั้นนะครับการวิเคราะห์ทางเทคนิคต้องฟังข่าวไหมครับ ไม่ต้อง นะครับ ไม่ต้องฟัง ต้องไปดูไหมครับว่าตลาดมันลงแบบนี้แบบนี้แล้วมันเป็นไงไม่ต้องนะครับมันรวมไปหมดแล้ว นะครับ คำว่ารวมหมายถึงว่ามันรับไปแล้ว ครั้งแรกที่มันขึ้นมามันรับว่าจะมีเงินที่ฉีดใน อี ซี บี ที่จะฉีดออกมา ห้าแสนล้าน ถูกไหมครับแล้วถามว่าทำไมมันขึ้นต่ออีกขยักหนึ่ง เพราะว่ามันรับไปแค่ห้าแสนล้านที่ทำให้ แด็ก ทำนิวไฮแต่พอบอกว่าเฮ้ยเป็นหนึ่งล้านล้านหนึ่งล้านล้านกับห้าแสนล้านมันคนละโลกเลยนะครับ มันสามารถทำให้ จี ดี พี ของยูโรเนี่ย อี ยู เนี่ยมันฟื้นขึ้นมาได้เลยนะ ที่สำคัญมัน เดือนหนึ่งเท่าไหร่นะครับ ห้าหมื่น ห้าหมื่น ห้าหมื่นล้านยูโรใช่ไหมครับ มันซื้อเวลาไปเท่าไหร่ฮะ ถูกไหมครับมันใส่ยาใส่ยาไปซึ่งเหมือนกับเราไปรักษาเนี่ยมันใส่ไปเฮ้ยจริงๆฟื้นหรือเปล่าวะใส่ไปเดือนที่สองเอ้ยยังไม่ฟื้นมันยังใส่น้อยเอ้ยเดือนที่สามเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยื้อการลง ของอะไรเศรษฐกิจ อี ยู ซึ่งเป็นปัญหากับเศรษฐกิจทั้งโลกถูกไหมครับไปอีกกี่เดือนฮะ ปีกว่าเพราะฉะนั้นหุ้นมันขึ้นได้อยู่แล้ว ใช่ไหม เพราะมันไม่รู้ไงว่าจริงๆแล้วใส่เงินไปแล้วจะฟื้นหรือไม่ฟื้นแต่มันคาดว่าจะเหมือนอเมริกาไหม มันคาดแล้วว่าใส่ คิว อี แล้วจะเหมือนอเมริกาตอนอเมริกาใส่ คิว อี ไปหุ้นขึ้นทั้งโลกไหมครับ ขึ้น แล้วจากนี้ไปมันคิดเหมือนกันไหมครับวิธีคิด เหมือนกัน แสดงว่าหุ้นมันก็จะขึ้นทำไมผมเป็นคนพูดไปแล้วว่าหุ้นมันจะขึ้นทั้งปี นะครับมันก็มาจากแนวคิดนี้ก็คือห้าแสนล้านที่มึงเพิ่มขึ้นมานี่แหละ แล้วผมก็พูดมาตั้งแต่ต้นปีว่าหุ้นรอบนี้ขึ้นเรื่องฟันโฟอย่าไปดูเรื่องพื้นฐาน ถ้าดูเรื่องพื้นฐานอ้วกแตกไม่กล้าซื้อหุ้นแม่งโคตรแพงเลย นะครับ คุณเล่นหุ้นนะครับตอนต่ำๆผมถามว่าคุณได้กำไรเยอะไหมฮะไม่เยอะคุณต้องเล่นหุ้นตอนที่สูงไปสูงอะ เล่นบนความโลภความโลภมาจากอะไรยิ่งโลภยิ่งเงินใส่ยิ่งเงินใส่คนฝากเงินแบงก์อยู่เดี๋ยวเขาจะมาเต็มไปหมดตอนนี้นักลงทุนบ้านเราเมื่อปีที่แล้วมีหกแสนตอนนี้มีหนึ่งล้าน นะครับจากนี้ไปจนถึงเนี่ยอาจจะมีคนมาเปิดบัญชีอีกหนึ่งล้านคน อีกหนึ่งล้านคนเป็นเหยื่อของคนที่อยู่ก่อนทั้งหมดเลยใช่ไหมแต่อยู่ที่ว่าคนอยู่ก่อนนะซื้อหุ้นกับ long future ไว้หรือยัง ถูกหรือเปล่าครับคนเข้ามาใหม่ๆไม่กล้าเล่น ที เฟก แน่นอน นะครับเข้ามาเล่นหุ้น เหยื่อมาจากไหนฮะ ได้รับค่าเวรคืน จากการ จากที่ดินที่จะสร้างรถไฟเต็มไปหมดเลย ขายที่ดินตรงสถานีรถได้ เหยื่อพวกนี้ตัวเล็กไหมครับ มีคนเป็นพันล้านนะ ไร่หนึ่งเท่าไหร่ฮะไร่หนึ่งตารางวาแถวแถวแถวนี้แถวบางบางใหญ่เนี่ยตารางวาสามแสนแล้วมั้งที่ที่สถานีรถไฟฟ้าไร่เท่าไหร่ฮะ แล้วที่ตรงนั้นมันกี่ไร่ฮะมันซื้อหมดอะนะครับที่เป็นตึกมันยังซื้อแถวที่เพราะฉะนั้นเงินมันมาอีกเยอะมากที่จะเข้ามาในตลาดหุ้นกับอะไรครับขายที่ไปได้เงินไปพันล้านเนี่ยจริงๆมันก็แบบอยู่ได้ไปตลอดชีวิตนะมันหนีเงินเฟ้อได้อยู่แล้วอะสมมติอายุหกสิบอยู่ไปถึงเก้าสิบเงินเฟ้อไม่มีทางหมดหรอกพันล้านน่ะแค่ดอกเบี้ยที่หมดไม่เอาอยากมีมากกว่านั้น ถูกไหมครับ แล้วได้เงินมาจากไหนจากการขายหุ้นไม่ได้ทำมาหากินมา ขายที่มาแล้วได้ได้มาแล้วมาเล่นหุ้นผมถามว่ามันหมดไหมฮะ หมดนะครับ ใครดีครับพวกคุณดีครับเพราะคุณเข้ามาก่อนครับคุณรู้วิธีเล่น คุณรู้แล้วว่าต้องทำยังไงซื้อหุ้นแล้วถือเฉยๆนะครับ แล้วสุดท้ายพอตลาดมันพังมันเกี่ยวกับเราไหม เราไปทำบาปอะไรไหม เปล่าเราไม่ได้ไปปั่นหุ้นเราไปทำอะไรแต่เรารู้ว่าเขาจะทำแล้วเราก็ทำก่อน ผิดไหมครับ ไม่ผิด ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเลยนะครับ ต่อไปมาดูเรื่ององค์ประกอบการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ มีหกเรื่อง ถ้าองค์ประกอบการวิเคราะห์เพื่อการลงทุนมีแค่สามเรื่อง